ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สาน ทำกะละมังให้เป็นกระชังขังปลาครับ เพราะว่า มันก็สิใช้ได้ ง่ายกว่าของกว่า เราขังใส่โอ่งขังใส่อันนั้นอันนี้เนาะ ตัวนี้มันเคลื่อน ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพา <coughs> พี่น้องว่าเฮ็ดกะละมังให้มันเป็นกระชังใส่ปลาครับ เฮ็ดไว้ สองสาม ปีที่แล้วแต่มันขาด ก็เลย ต้องเปลี่ยนเชือกใหม่เปลี่ยนด้ายใหม่แล้วก็สานใหม่ครับกะละมังยังดีอยู่ครับยังสิใช้ได้อีกหลายปีอยู่ครับ กะละมังตัวนี้นะอย่างหนาครับ เบื้องต้นเรา เอาเหล็กเจาะรูนี่นะครับเจาะรูรอบนี่ครับ เจาะรู รอบนะครับ ให้มันห่างกันประมาณนิ้วหนึ่ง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 นะครับ คันเฮ็ดห่างกว่านี้ ตา อันนี้มันสิห่างนะครับก็เป็น ปลาเล็กปลาน้อยหรือเป็นเอียนเป็นหยังต่างๆตัวเนี่ยมันจะหลุดนะครับมันจะหมุนออกได้นะครับ อ่าก็เลยเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวสิเริ่ม อ่าสาธิตให้เบิ่งว่าสิเฮ็ดจังไดนะครับสานโดยใช้เชือกตัวนี้ อ่า เชือกเบอร์ เบอร์ใหญ่ครับเบอร์ยี่สิบสี่ครับนี่ อันนี้ เชือกไนลอนเบอร์ ใส่สานตัวนี้เฮ็ดไอ้สอดขอบครับเดี๋ยวสิสอดสู่พี่น้องเบิ่งครับว่าเฮ็ดแบบใดครับ กะละมังก็สามารถเป็นอุปกรณ์ขังปลาได้ดีครับ อ่ะ อ่าเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกะละมังขังปลาครับเฮ็ด อ่าสาน ปิด หน้ากะละมังนะครับ เออนี่เกี่ยวเขา เกี่ยวเขาอยู่หน้า อาจจะมีเสียงรบกวนแน่น้อยครับเสียงรถเกี่ยวเปิกบางเปิกบางเปิกบางเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนกันครับครับหลังจากเขา อ่าเผาเหล็กนะครับเผาเหล็กก็เจาะรูเจาะรูเจาะรูห่างกันประมาณจัก หนึ่งนิ้วฟุตนะครับ ตอนนี้เขาก็สิสอดครับ อ่า สลับกันไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ตัวนี้ลงไปอ่า ตัวนี้ก็ขึ้นมาครับนี่ ตัวนี้ก็ขึ้นมา ก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันติดติด สิล็อก เสียบลงครับ ตัวนี้ขึ้น สิ จอดกันแล้วนะครับ อากาศ ดึงเชือกมา เพื่อไว้ก็สมมติว่าประมาณนี้เนาะ อ่าเพื่อเอาไว้เฮ็ดบ่วงไว้ครับ ตัดเชือกครับ อ่ากรณีอย่างเสียเขาก็ ลอดขามาครับ เป็นมาเสียครับ เชือกลอดลอดมาเสียครับ ตัวองสิ่งกัดเขาต้องจัดอย่าให้มันคลองไว้นะครับ เขาต้องจัดให้มันตึงอยู่ตลอดเพราะว่า ยามเราสานตามมันต้องตึงนะครับ ต้องเช็คตัวนี้นะครับเบิ่ง นี่ให้มันต้องให้มันหลอดมั้งสิครับอย่าให้มันคลองไว้ อ่า ทุกตัวหลอดครับเนี่ยตัวนี้ก็หลอด นี่ถ้าสมมติว่ามาคลองไว้จังซี่นะครับปัญหา ตัวนี้หลุดขึ้นมานี่ มันก็สิเฮ็ดให้ตะไคร่หน้าดังเฮาย่านครับ กระมังกา กางูครับกางูกาพญานาค กาพญางู แข็งแรงทนทานครับเป็นพลาสติกเหนียวครับ ซื้อ ห่วย มันสิได้สี่ห้าปีแล้วว่าซื้อแต่ปี หกศูนย์ ใส่มากก็จนว่า อ่าตะข่ายมันมุนครับแต่ว่ากะละมังยังใส่ได้คือเก่าผมก็เลยต้องมาสานตะข่ายมันใหม่ครับ นี่ เออผมมาแบบนี้เนาะ อันนี้ตาสุดท้ายครับตาสุดท้าย อ่าขึ้นมาแบบนี้ ตา
มันทนกู
คน
กูมือนี่ยอบ่ได้เด้อติงเคาะเนี่ยก็แตก
เหนียว กูเมื่อนี่เป็น มันเป็นไอ้พลาสติกเหนียวมันนี่
แม่น
ขึ้นขี่ได้เลยนะเนี่ยกางู สาน ใส่จนว่ามุนเบิดตะไคร่มันอันนี้ย่ามเพิ่นล่างเนาะย่ามเพิ่นงุ้มลงฮะ ขาดออกเบิด ก็เลยได้ เอาไปเห็นอยู่ข้าง บ้านผู้จิม เอากะละมังอยู่นี่ตัวนี่ว่าซั่นว่าอยู่มันไปไสเว้ย
<laughs>
เด้แล้วก็บ่ขึ้นมาให้เฮาสอบ
มาสานใหม่แล้ว
เออสานใหม่
กระมังมันทน
กะละมังโอเคอยู่นะ
ขังง่ายเด้นี่
อืมหาง่ายเท่ง่าย
ปลาหลายก็บ่มีตายเพราะว่าหัวมันขึ้นได้
เออ เอาคุสีก็ดีเด้คุสีก็เฮ็ดคือกันเจาะ
แม่นบ่
เออเอาเหล็กเจาะหูเหล็กเจาะหูเจาะหูอ้อมๆแล้วก็ เฮ็ดถังได้คือกันเพราะ เฮ็ดถังไว้หลายอันอยู่
โอ้ยนี่เดี๋ยวขังปลาหมอเด้อ
ถังปลาไปถังปลา
เอาของมาซื้อเอาแน่นี่
อัน
ผมคนเรียกที่
กะละมังนี่ซื้อตั้งแต่
เนาะ
ปีห้าเก้าหกศูนย์พุ่น
โอ้
มันหนา
มันก็จะได้ล้นแท้
แล้วก็สานเที่ยวนึงแล้วเฮ็ดเที่ยวนึงแล้วมันจนหมุนแล้ว
เนาะ ที่เองบ่นี่
ฮะ
ที่เองบ่
ซี่เอง
บอกว่าเขาที่มาให้
ก็เอาเหล็กเผาไฟจิ้มห่างกันนิ้วนึงนิ้วนึงเอามากไว้นะมาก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 
แบบ มันแบบหนาตัวนี้
แบบแบบนะของดีเลย
เหยียบบ่มีลิง
แบบพลาสติกอัน พลาสติกเหนียวนะมันพลาสติกกรอบ
โอ้เสียงมันเป็นไงดีวะ
ตัวนี้เฮ็ดกรอบมัน เบอร์ยี่สิบสี่แล้วเชือกอันนี้
เป็นไง
มันจังทน
โอ้โห
<laughs> อ่าว่าอย่างเมียดิ
บ่แม่นบ่ บ่แม่นย่านอยู่บ่เนาะ
สารก็ใกล้สิแล้วแล้วครับ แบบนี้คือเขาคือสารทั่วไปแหละครับ สอดมาแล้วก็เดินครับดึง ออกไป เอเซไซบ้างครับ ครับไปสอดเข้าไปเนาะ ตัดดึงออกมา ดึงสอดออกมา ม้วนออกมานะครับมันสิมี ดึงมาครับแล้วก็ส่วนเอาครับ ส่วนขึ้นนะครับอย่าส่วนลง เนี่ย ดึงปึ๊บมา ประมาณ จอดได้เลยครับอันนี้ ครบรอบแล้วครบรอบแล้ว มามา ส่วนนั้นเลยครับ ผ่านมาเลยครับ อันนี้ครบรอบแล้วครับมันสิเริ่มเป็นตาได้ครับมัน สิเริ่มเป็นตาได้บัด ตา ต้องเริ่มจากใส เริ่มจาก บ่วงคือเก่านะครับ เริ่มจากบ่วงคือเก่า แต่ว่าเราต้องดึง มันออกมาครับ เอาประมาณนี้ครับ คันประมาณซ้ำเล็ก เริ่มต้นซ้ำเล็กก็ต้องซ้ำนั้นตลอดนะครับเนี่ย เริ่มแล้วครับ ดึงเริ่มต้นตลอดนะครับ มันเลื่อนก็ต้องดึงให้มันได้ประมาณกันครับอืม แต่หูความรู้สึกก็ใส่นิ้วสองนิ้วครับ เนี่ย ตัวใดยันตัวใดเค็งเขาสิรู้จักเลยตัวนิ้วสองนิ้ว เนี่ย เริ่มเป็นตาเลยครับ เป็นหยังเขาคือบ่สานตั้งแต่เริ่มตาแรกมันบ่มั่นครับ เนี่ยเขาต้องลั่งตัวนี้ไปเป็นขอบก่อนครับ ลั่งตัวนี้ไปเป็นขอบก่อน เอานิ้วกลางเป็นแบบครับถ้ามันตึงนิ้วกลางก็แสดงว่าโอเค ตาพอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ แตกต่างหมู่ เวลาเขาอะไรก็นี่ล่ะเวลาเขาวัดนี่ครับ มันตึงนิ้วเขาก็โอเคแล้วแสดงว่าตาบ่ได้แตกต่างหมู่นะครับ เพราะช่องนี้มันอาจจะที่ห่างบ่ลื่นกัน อ่อนพอสมควร สามเรื่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ สามเรื่องจนหอบแล้วครับเดี๋ยวรอบต่อไปพี่น้องจะเบิ่งครับ ครับเขาก็ เริ่มจนแล้วครับเหลืออีกสองตาวิธีการก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดินลงมา อ่าเดินตึงๆ ให้มันเป็นสายคู่แบบนี้ครับเพราะว่าอยู่ขอบมันนี่ ส่วนใหญ่พวกปลาไหล มันสิโดข้อกันมากันขอบมันห่างนะครับกันเขา เอาแบบตาตัวตาหล่น ถ้าเขาบ่มี ตัวนี้เริ่มต้นก่อนนี่มันสิรอดออกครับมันสิรอดออกเพราะนั้นตัวนี้ต้องเอาตึงๆไว้ครับรอบแรกนี่เอาตึงๆไว้ นะสิชนรอบแล้วครับชนรอบให้ครบตาสักก่อน ครบตาสักก่อน ดึงให้ตึงไว้เลยครับรอบแรกนี่ ตาต่อไปเฮ็ดแบบใดบัดสิเริ่มตาต่อไปเด้อครับบัดสิเริ่มตานี่ครับ เบิ่ง เราก็ต้อง ตา คือเก่านะครับ ลงมานี่ครับ อันเฮาเสียวหน่อยเอาที่ไว้เป็นเบื้องต้นครับที่ไว้ดีที่สุด เนี่ยเอาที่ไว้ดีที่สุด พอเวลาเฮาขังปลาเนาะ ปลาหน่อยปลาใหญ่ ให้มันอยู่ได้นะ ดึงตัวนี้มาไว้กลางๆเริ่มบัดแล้วเด้อครับบัดนี้เริ่มเบิ่งขนาดแล้วตาก็สิได้ประมาณนี้ครับ ส่วนขึ้นมาครับ ตาเอา เบิ่งขนาดตาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาไว้กลางๆ จังดึง อ่า จังดึงล่างให้มันลงโตครับ ปึ๊บ เอาไว้กลางๆต้องกลางซะก่อนเด้อครับ กลางกลางระหว่างนี้ครับ คันข้างคันบ่กลางนี่ข้างต่อไปมันก็สิ เป็นตาเอียงตาเสียวอยู่ที่ทั่วแดนครับ เราต้อง จับให้มันกลางซะก่อนนะครับ เก่งแล้วก็เอาเลย ชนรอบแล้วเด้ เนี่ยชนรอบแล้วครับเฮ็ดแบบไรต่อบัดนี้ ก็สิเฮ็ดแบบเก่านะครับแต่ว่า เริ่มเป็นตาใหม่เด้อครับตาหลอกใหม่แล้วครับ ตาหลอกใหม่แล้ว อาจจะมี ตาบ่สมดุลอยู่สำหรับตาแรกครับตาสมดุล ตาต่อไปเราต้องดึงให้สมดุลนะครับ แบบนี้เนาะ เราสิตักทีเดียวก็ได้ครับแต่ว่าตักทีเดียวบ่ดี มันบ่งามครับ ตักสองเทื่อ ตอนนี้ก็จัดกลางกันครับนี่ จัดกลาง ดึงกลาง ปึ๊บ ใส่ความรู้สึกด้วยครับตัวนี้เพราะว่าเราบ่มีแบบบ่มีปาน เพราะบ่ได้ใช้ไม้เป็นปานหรือหยังต่างๆเราใช้นิ้วกับความรู้สึกเรา นะครับ เนี่ยเวลาเราสิดึงเนาะเราก็อาจจะจับตัวนี้สองตัว เนี่ย สองนิ้วนะครับคันรู้สึกว่า มันบ่แตกต่างกันก็ล็อกเลยนะครับ ใจเย็นครับเฮ็ด เราบ่ได้เฮ็ดอันเราเฮ็ดใช้งานบ้านเราเนาะ ถ้าจะเฮ็ดขายก็อาจจะ โอ้ยเฮ็ดขายก็ต้องพิถีพิถันคือเก่าล่ะครับแต่ว่าซั้นก็บ่งาม อ่าเราเบิ่งความเหมาะสมของแต่ละ บ่รู้คือกันว่ามีอาจารย์ไหนที่เฮ็ดมาก่อนบ่ แต่ว่าผมคิดออกแบบ มาเอง ตั้งแต่ปีห้าเก้าหกศูนย์พู้นครับ เอาตัวนี้ สานใส่กะละมัง เพราะผมมักใส่เบ็ดใส่มองใส่ปลาเนาะ ใส่เอี่ยน สานใส่กะละมังขังปลาขังเอี่ยนยามไปยามได้ปลาตัวใหญ่ๆหรือได้ปลาหลายๆใส่กะละมังแบบใหญ่ๆแบบนี้ ยามเรา ได้ปลาเนาะก็ เอาลงได้ง่าย ขนไปขนมาได้ง่ายแล้วก็ยามเราถ่ายน้ำก็เทขวมบึบโลดนะ ง่ายดี ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ สาน ทำกะละมังให้เป็นกระชังขังปลาครับ เพราะว่า มันก็สิใช้ได้ ง่ายกว่าของกว่า เราขังใส่โอ่งขังใส่อันนั้นอันนี้เนาะ ตัวนี้มันเคลื่อนย้ายง่ายถ่ายน้ำก็ง่ายนะครับ ก็เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับนี่ เริ่มสานจากเริ่มก่อจากขอบนี่นะครับ ก็เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตา ใช้เวลาสานประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เบ็ดเสร็จนี่ก็ ไม่เกินสามชั่วโมงครับกะละมังมันปากกว้างแหน่จักหน่อยนะครับ กะละมังปากกว้าง ก็เราสามารถเฮ็ดใส่กะละมังขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดน้อยหรือเฮ็ดใส่คุก็ได้ครับเฮ็ดใส่คุเฮ็ดใส่ ถังสีเก่าๆก็ได้ก็ก็สามารถที่ นำไปใช้ประโยชน์เป็นของเป็นกระชังขังปลาได้นะครับ อ่าตัวนี้กะละมังตัวนี้ก็ ใช้มาหลายปีแล้วล่ะ จนว่าที่ผมสาน สานขอบตัวนี้จนว่าขาดเบิดนะครับเลยตัดออกกะละมังยังคุณภาพดีอยู่ เอามา สานใส่ใหม่ครับ ใช้ไป สามสี่ ปี ปรากฏว่า ยามเราล้างเราหยังเนาะ ขอบไปขูดไปถูก็เลยขาดออกเบิด จำเป็นจะต้องอ่ะเดี๋ยวสิสานสายเบิ่งครับตัวนี้สานบ่ใช้ปานครับใช้ อ่าความรู้สึกจากนิ้วมือเราว่ามันน้อยตาน้อยตาใหญ่ส่ำใดดึงแล้วให้มันรู้ครับ เราก็จัดให้มันกลางๆ ปมนี่นะครับ ดึง ให้เชือกมันตึงจัดกลางๆปม ล็อกตรงนี้ครับมาวิธีการก็คือ เฮ็ดสายๆเบิ่งครับแบบนี้ครับ ปึ๊บมานี่เนาะเราก็มาเอาขี้ออกปั๊บขี้ออกมันก็จะเป็นวงแบบนี้ มันก็ส่วนอันนี้ครับส่วนอันนี้ก็ดึงนิ้วชี้นี่ดึงเลยครับนี่ ดึงให้ตึง ผูกล็อกแบบนี้ครับ อ่ะสายๆเบิ่งอีกรอบนึงครับ มาแบบนี้ครับ ปึ๊บ นิ้วนาง นิ้วกลาง ตึงไปนะครับ เอามาส่วนอันตัวนี้ ก็มีสายนี่มาจัดกลางๆเบิ่งเชือกตัวนี้มันตึงแล้วนะ นี่ครับมันสิเรียงตัวกันมาเรื่อยๆ ถ้าอยากได้ที่อยากได้ตาถี่กว่านี้นะครับ เราก็จะจ้องเจาะรูนี่ให้ถี่กว่าเก่านะครับตัวนี้ผมเจาะประมาณเกือบนิ้วหนึ่งนะครับ ตอนห่างกันจักสามเส้นห้าเส้นก็ว่าไป ยิ่งห่างหน่อยก็ยิ่ง ตามก็เริ่มถี่เข้านะครับ ตอนนี้ประมาณเกือบนิ้วหนึ่งมันก็สิเป็นถ้าเป็นม่องก็สิประมาณสามเส้นนะครับสามเส้น อ่า อ่ะเดี๋ยวสานไปเรื่อยครับแล้วบัดมาฮอดวางปากนี่ สิมีวิธีการยุ่มแบบใดวิธีการเชื่อมเวลาเราปลาขังแล้วก็ปิดปากแบบใดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกขั้นต่อไปครับ ครับผมหลังจากเราสานมา อ่าในหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดตานะครับเจ็ดตาเจ็ดตาเฟื่อง <coughs> มานี่ผมสิรวบแขเพราะว่า คันสานเรื่อยจำนวนตามันสิส่ำเก่าครับจำนวนตาส่ำ เก่าแต่ว่าขนาดตามันจะเล็กลงเรื่อยๆครับสังเกตเบิ่งมันจะเล็กลงเรื่อยๆจากใหญ่มาจากขอบมานะครับ มันก็สิเล็กลงเรื่อยๆบัดนี้เราสิให้มันตาประมาณส่ำล้มนิ้วชี้นี่ครับนี่ ล้มนิ้วเรานี่ประมาณตึงๆส่ำนี้ครับ ก็จำเป็นต้องรวบตาครับวิธีการรวบตาครับพี่น้องที่เห็นให้เบิ่งครับ นี่ครับ วิธีการรวบตา สอดมานี้ ครับผมสานมาระยะหนึ่งแล้วเราก็สิรวบแขครับบัดนี้ค่อยรวบตาครับ รวบตาให้ตามันน้อยลงครับ เพราะมันสิสานจั่งซี้ก็ <coughs> มันสิน้อยลงแล้วมันก็สิย่านไปเรื่อยๆครับฮอดช่วงกลางมันสิย่าน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรวบแขครับตัวนี้รวบแข รวบตานะครับมันรวบแข รวบตาจากสองตาให้เป็นหนึ่งตานะครับผมก็สิเว้นไปจากหลังจากรวบแล้วนะครับตัวนี้รวบแล้ว รวบแล้วก็สานไปสามตาก็รวบตาหนึ่งครับ สานเป็นหนึ่งสาม สามตาตาสี่รวบก็บัดนี้วิธีการรวบคือสอดตัวนี้ขึ้นมานี่ครับ จริงๆคันเฮารวบแบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันขึ้นมายากนี่ ขึ้นมายากมันตึงครับ นี่ มันดึงเชือกขึ้นมายากนี่ <coughs> ก็เลยใช้วิธีการสอดแบบนี้ครับ สอด สอดรัดขึ้นมาครับ สอดไป นี่ครับ ล็อกแล้วครับนี่สองตาก็เป็นตาเดียวครับนี่สองตารวมเป็นตาเดียว เห็นเนาะ อ่ะเอาให้เบิ่งอีกทีนึงครับ หลังจากนั้นก็เว้นไป สามตาครับ หนึ่งสามตาสี่ก็รวบครับนี่สอด สอดนี่ขึ้นมานี้อ่ะสอดเชือกนี่ขึ้นมานี่ครับ แล้วก็อ้อมมานี่ ก็สอดขึ้นมาอีกทีนึงครับ อ่ะดึงเชือกให้ตึงครับ ตาพอล้มนิ้วมือนี่ ล็อกเลยครับ นี่ จำนวนตาก็สิลดลง มันก็สานครบรอบเร็วขึ้นนะครับ ครบรอบเร็วขึ้น อันนี้ แล้วแต่ผู้สานคล่องสานบ่คล่องเนาะ ผู้สานคล่องก็สิแล้วเร็ว สานไปเรื่อยๆครับ จนกว่า มันจะ แคบเข้าตรงนั้นก็สิเหลือไว้ประมาณจักให้มันหลม อ่าจักกำปั้นนะครับหลมจักกำปั้นเพื่อให้ใส่ปลาตัวใหญ่ได้นะครับ สานต่อไปครับ ครับพี่น้อง ใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว เชือกไนลอนเขียว เบอร์สิบสองที่ใส่สานนี่ครับติ้วหนึ่งบ่พอครับ บ่พอมันต้องใส่ประมาณ อ่าอีกติ้วกว่าๆมาฮอดตรงกลางนี่เราต้องเฮ็ดย่านจักหน่อยนะครับเวลาเรา เอาปลาเข้าขังหรือว่า เอาปลาออกมาขายนะ เอามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินเอามาซื้อมาขาย มันจะเอาออกง่ายครับบ่ตึง คันบางนี่ตึงหลาย มันก็สิเฮ็ดให้เรา เฮ็ดให้มันขาดง่ายครับมันขาดง่ายเพราะว่าเดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็ อ่าปลาเต้นตำแม่นแท้ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ ปลาตัวใหญ่เต้นตำถ้ามันตึงมันสิขาดครับ ตึงมันสิขาดเลย ใกล้สิเรียบร้อยแล้วเด้อ่า ก็มามันสิย่านแบบนี้ครับย่านแบบนี้ เราก็จำเป็นต้องรวบตาครับเพราะมันตามันหลายรวบตาเลย ที่การรวบตา ชึบ ชึบอืมตัวนี้มันย่านมันรวบตาได้ครับ อืมประมาณนี้ รวบตาเข้า อืม สองตาเป็นตาเดียวเพราะมันสิหลายตาเกินก็เว้น เว้นไว้ตาหนึ่ง ตาสีใหญ่ โอ้ยนี่ก็ได้ รวบอีก ตาหนึ่ง รวบ อืม อ๋อตาใหญ่กว่ากันครับ ตาหนึ่ง ก็รวบ ตารวบตาตัดแบบสันดีครับ หลังจาก รวบตาเลยนะครับรวบตามันตาเหลือหน่อย เอากะ มาสานให้มันได้ครบรอบหนึ่ง สานให้ครบหนึ่งรอบ ตัวนี้ใกล้จะครบรอบแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะร้อยครับอันนี้ อันนี้ที่รวบนี่เราต้องสานให้มันเป็นตาแล้วก็ นี่ ครบตาแล้ว อืมเอาเหลื่อมตามาจากตาหนึ่งสองตาสามตาก็ได้อ่ะ โอเค ตัดเลยทีนี้มัดเลยครับ อืม มัดเลย
คันเป็น คันเป็นอยู่บ้านงานสร้างแล้วเนาะ เงี้ยน่าจะบ่อย
หลังจากนั้นก็ร้อยครับบัดนี้ ร้อย
นี่ของเขา
ร้อยแบบนี้ บนลงล่างครับ ร้อยบนลงล่าง
ได้ปลา
ลงล่าง
พอหน่อย
ตา
ชนกันแล้ว เป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ นี่ก็ ห้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สิเฮ็ดตัวหูรูดครับบัดนี้เวลาดึงให้มันยุ่มเข้าจั่งซี้เลย หูรูดวิธีการก็คือ อ่าขอดปลายนี่ซะก่อนเนาะ แล้วก็ พับขึ้นมานี่ครับ แล้วก็ นี่ครับซุบเข้าไปกึบ นี่ให้มันเป็นบ่วงให้มันเป็นรูนี่ครับ หลังจากนั้นก็ใส่ปลายเชือกที่เราร้อยนี่ครับอีกข้างหนึ่งนี่อ่ะ ร้อยเข้าไปเลยเสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปยามเราเอาปลาเข้าเนาะปลาเข้าแล้ว ดึงลูกปื๊ดนะเอามาทั้งพี่ครับบัดนี้ นี่ล็อกทั้งพี่ตอนนี้ก็สามารถเป็นหูหิ้วได้ หูหิ้วได้ ปึ๊บ มัดว่าซั่น อืมแน่นปานใดครับบัดนี้เต้นลงไป บ่มีหลุด เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยพร้อมใช้งานใช้เวลาแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆครับ